การจัดเก็บสินค้าไว้บนชั้นวาง หากสินค้านั้นมีรูปแบบของการจัดเก็บอยู่บนพาเลท คือมีหน่วยของการรับเข้าและจ่ายออกเป็นระดับพาเลท และมีขั้นตอนของการนำมาจัดเก็บและจ่ายออก โดยใช้อุปกรณ์จำพวกโฟล์คลิฟต์หรือ reach truck ในการช่วยขนย้าย การพิจารณาเลือกตำแหน่งการจัดเก็บ อาจพิจารณาได้จากขนาดของน้ำหนัก และความถี่ในการจัดเก็บสินค้าได้เลย โดยสินค้าที่มีน้ำหนักมากหรือการเบิกจ่ายบ่อยๆ ควรวางอยู่ในระดับล่างของชั้นวาง แต่การจัดเก็บหรือการเบิกจ่ายที่มีหน่วยเล็กกว่าพาเลท เช่นอาจจะเป็นระดับกล่องหรือลัง จะต้องพิจารณาตามหลักการจัดเก็บสินค้าหน่วยย่อย โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ การเก็บรักษาสินค้าเป็นส่วนย่อย หมายถึงการเก็บรักษาที่นำเอาสินค้าออกจากบรรจุหีบห่อถาวร หรือนำออกจากพาเลท โดยนำมาวางในที่จัดเก็บเป็นชิ้น เป็นอัน หรือเป็นกล่อง เพื่อให้สะดวกต่อการเบิกจ่ายสินค้านั้น และสินค้ามีลักษณะที่สามารถเก็บรักษาไว้บนชั้นวาง หรือเก็บไว้ในกล่องที่วางบนชั้นวาง หรือในชั้นวางได้โดยไม่ต้องบรรจุไว้ในหีบห่อแบบถาวร การเก็บรักษาเป็นส่วนย่อย ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยในการเก็บรักษาที่สำคัญคือตู้หรือชั้นวาง โดยมีหลักการในการจัดวางสินค้าดังต่อไปนี้ หนึ่ง ใช้กล่องบรรจุสินค้าสำหรับช่องจัดเก็บสินค้าหรือ shelf box ในการเก็บรักษาสินค้าที่เป็นส่วนย่อยให้ได้ง่ายที่สุด เกิดการสะดวกต่อการยกขนหรือเคลื่อนย้าย รวมทั้งการตรวจสอบและย้ายตำแหน่งของการจัดเก็บ ควรเก็บสินค้าไว้บนกล่องหรือ shelf box สอง สินค้าที่มีขนาดเล็กและมีการจ่ายบ่อยๆ ควรวางไว้ในช่วงกลางของตู้ ให้อยู่สูงประมาณหน้าอก เพื่อความสะดวกในการเบิกจ่าย จะได้ไม่ต้องก้มต่ำหรือเอื้อมสูงมากนัก สาม วางสินค้าที่มีขนาดใหญ่หรือมีน้ำหนักมากไว้ช่วงล่างของตู้ เพื่อไม่ให้ตู้เก็บสินค้ารับน้ำหนักมากจนเกินไป สี่ การวางสินค้าที่มีขนาดใหญ่แต่มีน้ำหนักเบา ควรวางไว้ช่วงบนของตู้ เพราะสินค้าที่มีน้ำหนักเบาและขนาดใหญ่ ยกขนได้ง่ายแม้จะอยู่ในระดับสูง ก็ไม่ทำให้เกิดความยุ่งยากแต่อย่างใด รายการสินค้าประเภทที่เคลื่อนไหวช้า นานๆครั้งถึงจะเบิกออก ควรจัดเก็บไว้บนชั้นวางในระดับที่สูงที่สุด ห้า การจัดวางตู้แบบพิเศษที่ไม่ใช่ตู้มาตรฐาน ควรวางแนวเดียวกับผนังเพื่อให้เหมาะสม โดยเฉพาะตู้หรือชั้นวางที่มีการเก็บรักษาสินค้ารูปร่างหน้าตาแปลกๆ ไม่สามารถวางเก็บในตู้ธรรมดาหรือไซส์มาตรฐานได้ เช่น สินค้าที่มีความยาวมากๆ ท่อขนาดเล็ก ยางนอกรถยนต์ หรือเครื่องอะไหล่ที่เป็นชุดประกอบ หก พยายามจัดวางอุปกรณ์ในการเก็บรักษาในลักษณะที่สอดคล้องกับรูปทรงโครงสร้างของอาคาร โดยการออกแบบตู้ที่มีรูปทรงพิเศษ ต้องให้เข้ากับโครงสร้างโดยเฉพาะ เพื่อให้สามารถใช้เนื้อที่ประโยชน์ได้มากที่สุด เจ็ด สินค้าบางอย่างที่มีขนาดเล็กมาก เมื่อเอาออกจากหีบห่อแล้วอาจไม่เหมาะที่จะนำมาจัดเก็บในช่องจัดเก็บโดยตรง อาจจำเป็นต้องบรรจุในถุงตะกร้า หรือภาชนะบรรจุแบบอื่นเสียก่อน แล้วจึงนำเอาเข้าไปเก็บในช่องจัดเก็บหรือกล่องของช่องจัดเก็บ เพื่อให้สะดวกแก่การหยิบและการโยกย้าย เราจึงสรุปได้ว่าการวางสินค้าไว้บนชั้นวาง สินค้าที่มีน้ำหนักมากควรวางไว้ระดับล่างสุด สินค้าที่มีการเบิกจ่ายบ่อยควรวางไว้ในระดับกลาง และสินค้าที่มีขนาดใหญ่น้ำหนักเบา เบิกจ่ายน้อย วางไว้ชั้นบน ทั้งนี้เราต้องพิจารณาถึงความปลอดภัยและความสะดวกต่อการทำงาน